สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้อมจะพาทุกคนมาดูผักสวนครัวหน้าบ้านป้อมนะ ด้วยพื้นที่ที่นิดเดียวนะว่าเราปลูกอะไรได้บ้างเดี๋ยวไปดูกัน เริ่มต้นด้วยต้นสะระแหน่นะ ต้นสะระแหน่ต้นนี้ป้อมไปซื้อที่ตลาดมาปลูกนะ ป้อมไม่ได้เพาะเมล็ดเองนะ มันยังเป็นต้นที่เล็กอยู่ แต่ว่ามันก็สามารถเก็บกินได้ มาต่อที่โหระพากันเลย ต้นโหระพาต้นนี้ป้อมก็ซื้อมาปลูกเหมือนกันนะ เป็นต้นที่เล็กอยู่ แต่ว่าถ้าจะทำอะไรกินก็เด็ดมากินได้เหมือนกัน ไปต่อที่ตะไคร้นะ ตะไคร้ของป้อมนะยังไม่แตกกอออกสวยเหมือนของคนอื่นเขานะ เพราะว่าป้อมเพิ่งเริ่มปลูกเนาะ มันยังเป็นกอเล็กๆอยู่ ยังไม่ได้แผ่ออกไปมากมาย ก็ยังไม่สามารถใช้งานได้เนาะ แต่ว่าก็ปลูกไว้เพื่ออนาคตข้างหน้าของเรา ต่อไปคือต้นมะกรูดนะ ที่เห็นใบมันไม่มีแบบนี้นะ คือมีหนอนมากินนะ ตอนที่ป้อมมาถ่ายวิดีโอ คือเขาคงจะบอกป้อมว่ามนุษย์เราขอกินหน่อยได้ไหม อะไรประมาณนั้นหรือเปล่า มันก็เลยเหลือใบแค่นี้นะ มาถึงต้นกะเพราของเรานั่นเอง ต้นกะเพรานี้ป้อมคิดว่าจะเป็นพระเอกของป้อมในการปลูกผักสวนครัวเลยนะ เพราะว่าป้อมคิดว่ามันน่าจะขึ้นง่าย แต่ทีนี้ตอนป้อมหว่านเมล็ด เมล็ดมันลงไปกองอยู่ที่เดียวกัน เลยทำให้การเจริญเติบโตของต้นเขาค่อนข้างที่จะแย่งกัน เลยทำให้ต้นยังเล็กอยู่ ไม่กระจายออกจากกัน แต่มันก็พอที่จะเก็บทานได้อยู่นะ ต่อด้วยต้นผักชีของป้อมนะคะ ตอนนี้ต้นผักชีของป้อมไม่สวยเหมือนตอนแรกๆที่ป้อมปลูกใหม่ๆนะ เพราะว่าเหมือนจะโดนแดดเยอะ เพราะว่าช่วงนี้มันอากาศร้อนมากทำให้ผักชีของป้อมเริ่มจะเหี่ยวแล้วก็เฉา น่าจะได้ปลูกใหม่ แต่ว่าตอนนี้ก็ดูแลไปก่อน มาที่ใบแมงลักนะคะ ใบแมงลักหรือผักอีตู่ของบ้านเรานั่นเอง ใบแมงลักนี่เป็นพระเอกของป้อมเลยตอนนี้ เพราะว่าต้นเขาโตงามมาก ใบเขาก็สวยมากด้วย พี่พริกจ้า พริกของป้อมนี่ก็ออกดอกออกผลเต็มต้นเลย ถือว่าเป็นการปลูกพริกที่ประสบความสำเร็จ มาถึงต้นลูกหม่อนนะคะ ต้นลูกหม่อนเนี่ยออกลูกดกมาก ไม่มีได้ขาดเลย เพราะว่าเราอาจจะต้องตัดต้นเขาให้ต้นเล็กๆ เขาจะได้ออกลูกบ่อยๆ ออกลูกเยอะๆ ไม่อย่างนั้นถ้าปล่อยให้ต้นมันสูงจนเกินไป เขาจะไม่มีผลให้เราทานเลย แต่นี่คือป้อมตัดกิ่งตัดอะไรให้เขานะคะ ลูกเขาก็เลยออกตลอดเวลา มีตลอดไม่ได้ขาดเลย นี่ก็เป็นทั้งหมดที่ป้อมปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ ด้วยพื้นที่เล็กๆหน้าบ้าน พื้นที่ ไม่เยอะมากในการปลูกใช้กระถางใช้ท่อซีเมนต์ในการปลูกเนาะ ปลูกไว้เพื่อเอาไว้เก็บกินเก็บใช้ เก็บทำกับข้าวทำอาหาร อย่างน้อยเนาะเรารู้ว่าเราเดินมาหน้าบ้าน เรามีอะไร ให้ได้เก็บ ไปใช้ในการปรุงอาหารของเราเดินมาก็เจอพริกละตะไคร้ละใบมะกรูดละ โหระพากะเพราผักชี ใบแมงลัก ไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนไม่ต้องไปตลาด ด้วยช่วงยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้โควิดด้วย